ไหนอ่ะ
ไม่ได้กินไอติมในรถไม่ได้ น้องถือน้ำมาครับกำลังจะเตรียมตัวไปไหว้พระพุทธชินราชพ่อไม่พูดเลย
ไปหมีภูมา
โอ้ยทำไมต้องอยู่ตรงนี้
ทางนี้ลูก ไปไหนอ่ะ
ต้องรถน้องหมา ไปเข้าทางนู้นพ่อไปเข้าทางนู้น นี่มาเข้าทางนี้
อุ้ยมีนมด้วยอ่ะ
อืมให้มายืนมุมนี้ตั้ง
ไม่วิ่งมีภูยังไม่พาน้องวิ่งเดี๋ยวล้ม
เมื่อกี้มันเจ็บหูนะ
พ่อนี่อันนี้มันอยู่นี่นะ
หืม
มาลูกมา
โอ้ยปอ
ไปไหว้ข้างในมามาไปอันนี้เราก่อนแล้วนี่
แดดก็แดดหลังคาก็ไม่มีแดดใดก็ได้บ้างโอ้โห
รอลาอยู่ไหนพ่อ
นี่ไง
อะไรเยอะก็เยอะ มีแมวเฝ้าด้วย
อืม
ขอรองเท้า
แม่ครับมีแมวเฝ้าด้วย
พ่อไปบูชาดอกไม้มาที่ล่ะ
อ๋อผมเอาเองเอาไว้อันไหนเนี่ย
ห้ามจุดธูปเทียนเด้อเขาบอก เอาแต่ดอกไม้ มีผู้พ่อเอาดอกบัว
กลัวไม่เหลือตรงเนี้ยเอา
น้องมานี่ก่อนน้องถือมาก่อนถือมามา
ไม่เอาหรอกกลัว